รู้ไหมทำไมใครๆก็ดูวอลเลย์บอลกันสนุก เพราะว่าสาวๆตบกันได้สนั่น แล้วเพราะอะไรถึงทำให้พวกเธอแข็งแกร่งกันได้ขนาดนี้ปิยนุชและอัจฉราพรสองผู้เล่นตัวหลักของทีมชาติไทย มีคำตอบกับเรื่องนี้ค่ะ นักวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยเพิ่งเดินทางกลับมาถึงประเทศไทยเพื่อพักและฝึกซ้อม เตรียมไปแข่งขันวอลเลย์บอลเนชั่นส์ลีกสัปดาห์ที่ สาม ที่ประเทศบัลแกเรีย แฟนๆลูกยางไทยก็ยังให้การต้อนรับพวกเธออย่างเหนียวแน่นอบอุ่น แถมยังบอกเป็นเสียงเดียวกันอีกว่านักกีฬาชุดนี้เล่นได้ใจสุดๆ
จริงๆทีมไทยมันพัฒนาขึ้นเยอะ หนูรู้สึกมันเยอะขึ้นมากแม้กระทั่งด้านจิตใจของนักกีฬาอย่างเงี้ยค่ะ
อา
ใช่ มันมันถึงแม้จะเสียแต่เขาดึงกลับมาเร็วมากอย่างเงี้ยหนูว่าชุดนี้น่าจะยังไปได้ไกลอีกไกลเลย
ค่ะ
อ่าสำสำหรับผมคิดว่าน่าจะเป็นด้านจิตใจครับก็คือเหมือนชุดนี้คือเขาหนึ่งเลยคือเขาได้รับแรงกดดันอ่าอย่างกับเอ่อเขาเขาได้รับอ่าเหมือนแบบมีคนเอาเปรียบไปเปรียบเทียบกับเจ็ดเซียนนะครับ
ค่ะ เคล็ดลับที่ทำให้ทีมลูกยางสาวไทยชุดเจเนอเรชันใหม่ ได้ใจทั้งคนไทยและเทศก็ไม่มีอะไรซับซ้อน นอกเหนือจากการฝึกซ้อมร่วมกันมาหลายปี ซึมซับสิ่งดีๆจากรุ่นพี่ และเติมประสบการณ์จากการไปเล่นในลีกต่างประเทศ ยังมีอีกหนึ่งสิ่งที่พวกเธอยึดเหมือนกัน นั่นก็คือเล่นให้สนุก
ก็น่าจะเป็นเอ่อด้วยวัยที่ไล่เลี่ยกันค่ะ พวกเราก็เลยเล่นด้วยความที่แบบความสนุก ตอนเนี้ยมันไม่มีอะไรจะเสีย มันเป็นโอกาสแรกของเราในการเปิดตัว แล้วก็ในการพาทีมเราเนี่ยให้ทุกคนรู้จัก เราก็เลยเล่นด้วยความสนุก แล้วก็ทำให้เต็มที่ในทุกๆ point ไม่ว่าจะเป็นเสียงจากโค้ชที่คอยกระตุ้น จากเพื่อนร่วมทีม หรือจากแฟนคลับที่ส่งมาหนู คิดว่านี่แหละค่ะ มันทำให้เรายิ่งมีแรงแรงแรงใจแรงฮึดในการแบบ ในการเล่นมากขึ้น
อยากแข่งแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเราห่างหายไปสองปี แล้วก็ด้วยความแบบทุกคนเพิ่งมารวมตัวกันอะไรอย่างเงี้ยคิดว่าทุกคนแบบอยากแข่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ก็ก็มีหลายแมตช์เลยค่ะ ปีนี้ก็ก็อยากให้ทุกคนติดตามเชียร์พวกเรานะคะ
ส่วนโปรแกรมของทัพลูกยางสาวไทยหลังจากนี้ก็จะเจอกับเกาหลีใต้โดมินิกัน บราซิล และอิตาลี ซึ่งทีมไทยต้องเก็บชัยชนะให้ได้มากที่สุด เพราะจะมีผลกับคะแนนสะสมโลก ก็จะต่อยอดไปสู่ทัวร์นาเมนต์คัดเลือกโอลิมปิกเกมส์ที่จะเอาทีมท็อป ยี่สิบสี่ ของโลกไปแข่งขันคัดโอลิมปิกเพื่อเอา สิบสอง ทีมไปปารีสซึ่งตอนนี้นักวอลเลย์บอลหญิงไทยอยู่อันดับที่ สิบสี่ ของโลก และยังมีทัวร์นาเมนต์ชิงแชมป์โลกในวันที่ ยี่สิบสาม กันยายนถึง สิบห้า ตุลาคม ซึ่งก็จะส่งผลกับอันดับโลกเช่นกัน เพราะ เอฟ ไอ บี บี จะตัดคะแนนสะสมโลกในวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม ก่อนจะไปคัดโอลิมปิกกันในเดือนกันยายนถึงตุลาคมปีหน้า ซึ่งถ้าหากว่าทีมไทยปรับจุดบอดเสริมจุดแข็ง พัฒนาฟอร์มการเล่นและเรื่องของร่างกายและวิทยาศาสตร์การกีฬาได้แล้วก็เราก็มีหวังอาจจะได้เห็นผลงานวอลเลย์บอลไทยในเวทีใหญ่อย่างโอลิมปิกเกมส์ก็เป็นได้